สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้ำดำต้นกลม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม ELYON อีกเช่นเคยสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะ นั่นก็คือ Build Skill อาชีพ Mystic สาย Moonbeam Light Stack หรือ Build ธาตุแสงนะครับ แล้วก็สะสม stack นั่นเอง เป็นสาย PVE นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณสุรสิทธิ์ที่ได้นำ ไอ ดี นี้นะครับ มาให้ผมได้ทำ build รีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับสายนี้นะครับคุณผู้ชม keyword หลักๆเนี่ยก็คือสกิลธาตุแสงนะครับ เพื่อที่จะสะสม stack ให้ครบ ห้า จะสามารถใช้สกิล Moonbeam ได้ต่อเนื่องนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูสกิลพร้อมกันเลยนะครับว่าต้องใช้สกิลไหนบ้างนะครับสำหรับสายนี้สกิลแรกที่ผมเลือกใช้นะครับนั่นก็คือ Toxic Swarm นะครับ Attribute สีเขียวเนาะเหตุผลที่เลือกใช้สีเขียวนะครับ เพราะว่ามี damage จากการระเบิดหมู่ สามารถ slow monster ได้ และใช้ลาก monster ได้เช่นเดียวกันนะครับ หากใครมี Attribute Point เยอะเนี่ย เลือกเป็นสีม่วงมาใช้ก็ได้ เพราะว่ามันจะเพิ่มจำนวนเป็น สองลูกนั่นเองนะครับ อ่ะลืมให้ดูที่สีเขียวนะครับ สกิลที่ สอง ที่ผมเลือกใช้นะครับคือ Light Spear Attribute สีฟ้านะครับ เหตุผลที่เลือก Attribute สีฟ้าเนี่ย เพราะว่ามันยิงกระจาย ลาก monster ได้ดี และเป็นสกิลธาตุแสงนะครับ ใช้สะสม stack เพื่อให้ใช้สกิล Moonbeam ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปสกิลที่ สาม ที่ผมเลือกใช้นะครับ นั่นคือ Loose at Me Attribute สีม่วง สกิลนี้นะครับ ไว้ใช้รวบ monster ให้ง่ายต่อการทำ damage หมู่นะครับ เหตุผลที่เลือกใช้ Attribute สีม่วงเนี่ย เพราะว่ามันเป็น buff ด้วย ที่สามารถฟื้นฟู Energy ให้กับตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้ได้นะครับ ต่อไปสกิลที่ สี่ นะครับ b i l i u s Gave นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่า เลือกใช้ Attribute สีเขียวนะครับ สกิลนี้นะ ไว้ใช้ดึง monster นะครับ และเป็นสกิลธาตุแสง ไว้สะสม stack เพื่อใช้สกิล Moonbeam เช่นเดียวกันนะครับ เหตุผลที่เลือกใช้ Attribute สีเขียวเนี่ย เพราะว่ามันลด cooldown แล้วก็ Energy ของสกิลนี้ลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปสกิลที่ ห้า ที่ผมเลือกใช้นะครับ นั่นคือ Sunlight Attribute สีเทา สกิลนี้ครับผมเอาไว้ใช้ stun monster ครับ เป็นสกิลหมู่ด้วย และเป็นสกิลธาตุแสงนะครับ ไว้สะสม stack เพื่อใช้สกิล Moonbeam นั่นเอง เหตุผลที่เลือก Attribute สีเทานะครับ เพราะว่ายิงแสงได้ สี่ ทิศทางเป็นสกิล เอ โอ อี และได้ค่าหลบหลีกถึง สามร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่าตอนที่เราลาก monster มาเนี้ย มันก็จะเป็นระยะใกล้ที่ในส่วนของ Mystic เนี่ยต้องรับ damage เหมือนกันครับ สกิลนี้ครับก็จะช่วยให้เราหลบ damage ได้พอสมควรนะครับ ต่อไปสกิลที่ หก นะครับ Star Call Attribute สีเทา สกิลนี้นะครับไม่มี damage นะ แต่เป็นสกิลธาตุแสง เอาไว้สะสม stack เพื่อใช้สกิล Moonbeam ได้ สาเหตุที่เลือกใช้ Attribute สีเทานะครับ เพราะว่าไว้ฟื้นฟู Energy นั่นเอง ต่อไปสกิลที่ เจ็ด ที่ผมเลือกใช้นะครับ นั่นก็คือ Light Storm Attribute สีเขียว สกิลนี้ไว้ทำ damage เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนเล็กน้อยด้วย แล้วก็ฟื้นฟู Energy สาเหตุที่เลือก Attribute สีเขียวนะครับ เพราะว่าพายุเนี่ยมันติดตามเป้าหมายนะครับ และเป็นสกิลธาตุแสงไว้สะสม stack เพื่อใช้สกิล Moonbeam ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปสกิลที่ แปด นะครับ นั่นก็คือ Summon Spirit นะครับ Spirit Bird นะ อันนี้ผมไม่ได้เลือก Attribute ใดเลย เพราะว่า point ไม่พอนะครับ หากใครมี Attribute point พอเนี่ย เลือกได้ตามใจชอบเลยนะอันนี้ สกิลนี้นะครับ หลักๆก็คือเสกนกมาช่วยฟื้นฟู เอช พี ให้กับเราแล้วก็ปาร์ตี้ เลือก Attribute ได้ตามใจชอบอย่างที่บอกไปนะครับ สกิลสุดท้ายหรือว่าสกิลที่ เก้า นะครับ นั่นก็คือ Moonbeam Attribute นะครับ ที่เลือกใช้คือสีเขียว จริงๆแล้วสกิลนี้นะครับ ไม่ใช่สกิลหลักซะทีเดียว เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการสะสม stack ให้ครบ ห้า จากสกิลธาตุแสงก่อนนะครับ แต่ว่าสกิล Moonbeam เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการรีด damage ได้มากขึ้นนั่นเอง จากการใช้สกิลธาตุแสงนะครับ เหตุผลที่เลือกใช้ Attribute สีเขียวนะครับ เพราะว่าใบมีดมันจะหมุนอยู่กับที่หากโดนศัตรูนะครับทำให้รีด damage ได้ดีนั่นเอง เดิมทีถ้าเป็นสีอื่นนะครับ มันจะทะลุผ่าน monster ไปเลยนะครับทำให้รีด damage ได้ไม่ดีนั่นเอง ฉะนั้นก็เลยเลือกสีเขียวดีกว่าครับ มันจะได้ปั่นอยู่กับที่นั่นเอง ต่อไปเรามาดูตรงหน้าคุณสมบัติ rune นะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครของ เอฟ ซี นะครับ ผมก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมาก และอย่างหนึ่งคือเท่าที่ผมลองเช็คดูเนี่ย ในส่วนของคุณสมบัติ rune ครับ rune เขาไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เนาะ ฉะนั้นตรงนี้คุณผู้ชมลองไปปรับเปลี่ยนตามใจชอบแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะเลือกอันที่คิดว่าจำเป็นและกันสำหรับสายนี้นะครับ ส่วนใครที่มี rune เยอะๆครับ ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้แล้วกันเนาะ อ่ะสีแดงผมก็จะเลือกไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้สีส้มนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ต่อไปสีเขียวนะครับ ต่อไปสีฟ้านะครับ ต่อไปสีม่วงนะครับ อ่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติ rune เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ ใครมี rune มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย rune ของเขาไม่ค่อยมีเนาะ ผมก็เลยทำได้เท่านี้นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ Mana Awakening นะครับ อันนี้คุณผู้ชมจะอัพตามผมก็ได้ หรือว่าตามใจชอบก็ได้นะครับ ดูที่ด้านซ้ายก่อนนะครับ ผมเลือกเป็นอันที่สองเนาะ อ่า ส่วนด้านล่างครับ ผมเลือกตามนี้ ที่เลือก Scholar ด้วยเพราะว่า point ไม่ค่อยพอนะครับ อันนี้คุณผู้ชมถ้าเกิด point เยอะเนี่ย ไม่ต้องอัพก็ได้นะ แต่หลักๆที่จะอัพเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับ อ่า ไคเซนนะครับ ที่ไว้ฟื้นฟู Energy แล้วก็อันนี้ครับ ก็คือเพิ่ม Energy หลักๆคือสองอันนี้ต้องเอานะครับ เพราะว่าสายนี้ใช้ Energy ค่อนข้างเยอะ ที่เหลือเนี่ย ตามใจชอบเลยนะครับตรงนี้ อ่ามาดูขวาบนกันบ้างครับ ขวาบนหลักๆเนี่ยผมจะเอาอันนี้ครับก็คือ Basic นะครับ ก็คือเพิ่มในส่วนของ Energy นั่นแหละ Recover นะครับ แล้วก็เลือกนี้ครับ อันล่างสองอัน ที่เหลือแล้วแต่คุณผู้ชมเลือกเลยนะครับผม แต่หลักผมเลือกเป็นพวก Energy ก่อน เพราะว่าสายนี้มันใช้ Energy เยอะเนาะ ส่วนขวาล่างครับ ผมก็เลือกประมาณนี้ เอา status แล้วก็เอา Max Energy ถ้าเกิดใครพอเยอะ จะเอาอะไรเพิ่มเติมนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ หรือดูสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นหลักก็ได้ครับ ด้านขวา ที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปทดสอบนะครับ Build Skill Moonbeam นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ที่ dungeon อันนี้ละกันนะครับ dungeon วัวละกัน อ่ะ เรามาถึง dungeon แล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่า monster ด้านนอกน่าจะบางเกินไปนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตรงไอ้นกฮูกนี่แล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มมาเลย ด้านหลังแล้วเนี่ยเราก็จะลาก monster มาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยรวบ monster นะ ประมาณนี้ อืมสมมติว่าคุณผู้ชมรวบ monster มาแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องพึ่ง skill Moonbeam ซะทีเดียวนะครับ อ่า เราก็ใช้ skill พิษไปด้วยนะ อ่า เพื่อรีด damage เพิ่มเติมนะครับ สลับกับการใช้ skill แสงนะครับ เพื่อเอา stack เพื่อใช้ Moonbeam ต่อนะ เนี่ยเห็นไหม Moonbeam จะเป็นลักษณะนี้ครับ ปั่นอยู่เงี้ย ซึ่งสำหรับ skill Moonbeam ครับ มันไม่ใช่ damage หลัก แต่มันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้รีด damage ในธาตุแสงได้ดีนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าหลักๆใช้ลูกบอลลากเลยก็ได้ครับ อ่า เสร็จแล้วก็รวบไว้ อืม แล้วก็ปาบ่อพิษเลยก็ได้ครับ อืม ถ้า mana ใกล้หมดก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็น skill แสงต่อก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ item ของคุณผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงพวก rune อะไรต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ rune อาจจะไม่ค่อยตรงเป๊ะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ rune ยังน้อยอยู่ด้วย ตรงนี้ก็ นำไปปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลองไปใช้ดูกันนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Build Skill Moonbeam นะครับ Light Stack PVE หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เล่นอาชีพ Mystic นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า เอาล่ะครับผู้ชมครับทางเกม ELYON นะครับ ก็มีจัดกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่ามันไม่หยุดนะครับ ELYON บุกยึดจอทั่วกรุงเทพนะครับ กิจกรรมนี้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูนะครับ ตรงด้านล่าง อ่ะ ELYON พร้อมกับแบงค์ทิตินะครับ บุกยึดจอทั่วกรุงเทพพบกับ สาม ดี วิดีโอสุดมันนะครับ ที่พาร์คพารากอน และวิดีโอโฆษณานะครับ ELYON ทั่วกรุงเทพ ถ่ายภาพลุ้นรับของรางวัลมากมาย ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็คือวันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ประกาศผู้โชคดีนะครับ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเงื่อนไขกิจกรรมกันนะครับ ร่วมสนุกกิจกรรม Share and Share นะครับ ก็คือให้ถ่ายนะได้เป็นการถ่ายรูปก็ได้นะครับ หรือวิดีโอกับแบงค์ดิทีนะครับ แบบ สาม ดี ที่พาร์คพารากอน หรือจอ ELYON ทั่วกรุงเทพนะครับ โพสต์แชร์ลง Facebook ของตัวเองนะครับ คุณผู้ชมเปิดสาธารณะด้วย และติด แฮชแท็ก นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ELYON Challenge ElyonSEA นะครับ นี่ เดี๋ยวตามนี้เลยนะ ของรางวัลที่จะได้นะครับ ก็จะมีบัตร Starbucks มูลค่า สองร้อย บาทนะครับ จำนวน สิบ รางวัล แล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็น ELYON AirDrop นะครับ จำนวน ห้า รางวัล หมายถึงอาจจะเป็นกล่องมาให้ แล้วก็ลุ้นรับเสื้อ แมส แล้วก็แผ่นรองเมาส์หรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมีไอเทมนะครับ อ่า Soft Enchantment True นะครับ จำนวน สามสิบห้า รางวัล หมายเหตุนะครับ ของรางวัลจะจัดส่งให้หลังจากที่มีการยืนยันตนภายใน สิบห้า วันนะครับ มีที่ไหนบ้างมาดูกัน มีสยามเซ็นเตอร์นะครับ พาร์คพารากอน อ่า เอสตินโฮเทล มักกะสันนะครับ อินเตอร์เซนนะครับ แล้วก็จะมีทางด่วนไฮเวย์นะครับ ก็อย่าลืมไปถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้ หรือว่าภาพวิดีโอก็ได้ครับ กับตัวโฆษณานั่นเองนะครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมมันไม่หยุดกับ ELYON บุกยึดจอทั่วกรุงเทพกันนะครับ